สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะมาพบกับเซลล์น้องเบสนะคะ จากบริษัทสหกลชลบุรีมอเตอร์เซลล์ค่ะ วันนี้นะคะเบสจะพาพี่ๆนะคะมาทำความรู้จัก กับรถที่ใช้งานในงานบรรทุกนะคะ ค่ะรถรุ่นนี้นะคะเป็นรถ 10 ล้อ 2 เพลาค่ะ รุ่น FM1AN1D ค่ะ แรงม้า 344 แรงม้าค่ะ ความยาวหลังหัวเก๋งถึงปลายแคสซีจะอยู่ที่ 6 เมตรค่ะ และถังน้ำมันนะคะจะอยู่ที่ 390 ลิตรค่ะ เครื่องยนต์เป็นเครื่อง A09 ค่ะ แล้วในส่วนของคันนี้นะคะ ลูกค้าต่อเป็นกระบะดัมค่ะ ซึ่งเพิ่มลูกพ่วง 1 พ่วงค่ะ ซึ่งเป็นกระบะแม่ลูกนะคะ ส่วนความสูง ความกว้าง ความยาวนะคะ ขนาดมาตรฐานตามขนส่งกำหนดเลยค่ะ ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ และคันนี้นะคะ ลูกค้านำไปใช้งานในกิจการวิ่งเกี่ยวกับ เศษ วัสดุรีไซเคิลนะคะ ค่ะ ซึ่งรถรุ่นนี้นะคะ เหมาะสำหรับ งานได้หลายประเภทเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น วิ่งพืชผลทางการเกษตร หรือวิ่งพลาสติก ขยะรีไซเคิลค่ะ ลำดับต่อไปนะคะ เราไปชม รอบๆตัวรถกันและภายในรถกันค่ะ ค่ะแล้วภายในรถนะคะ มีความกว้างขวางและฟังก์ชันต่างๆที่ครบครันค่ะ เช่น กระจกระบบไฟฟ้า ระบบเซ็นทรัลล็อก และเบาะชนิดถุงลมค่ะ คอนโซลหน้าเรียบหรูค่ะ และเรือนไมล์หน้าปัดเป็นแบบดิจิตอลค่ะ พวงมาลัยนะคะ สามารถปรับได้ 4 ระดับเลยค่ะ แล้วสำหรับลูกค้าท่านใดนะคะที่สนใจ อยากออกรถกับทางบริษัทสหกลชลบุรีเรานะคะ เรามีแคมเปญพิเศษสำหรับลูกค้าค่ะ คือดาวน์น้อยผ่อนนานผ่อนสบายๆเลยค่ะ และลูกค้าท่านใดนะคะสนใจจะออกรถกับเราค่ะแล้วนอกจากนี้นะคะเรายังมีบริการขั้นตอนต่างๆให้จนแล้วเสร็จนะคะ เช่น การนำรถส่งอู่ต่อตัวถัง ซึ่งต่อตัวถังเราก็จะให้ลูกค้าในราคาพิเศษค่ะ 2 นะคะ ดำเนินการจดทะเบียนค่ะ เราก็จะดำเนินการ ขั้นตอนการจดทะเบียนให้ลูกค้าจนแล้วเสร็จค่ะ ทางสหกลชลบุรีเรานะคะ ทำดำเนินการทุกอย่างให้เสร็จเรียบร้อย ซึ่งลูกค้าพร้อมมารับรถไปใช้งานได้เลยค่ะ ถ้าพี่ๆท่านใดนะคะสนใจจะออกรถกับสหกลชลบุรีนะคะ ลองเข้ามาคุยกันก่อนได้ค่ะ หรือว่าจะโทรมาที่เบอร์ด้านล่างนี้ได้ค่ะ 038-381103 ต่อฝ่ายขายค่ะ ยังไงขอฝากบริษัทสหกลชลบุรีเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการออกรถบรรทุกฮีโน่ด้วยนะคะ รถบรรทุกฮีโน่ชลบุรีฮีโน่ชลบุรีค่ะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ